เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2525 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดเขื่อนนเรศวรและทรงเยี่ยมเยียนราษฎรที่เขื่อนนเรศวรบ้านหาดใหญ่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการเกี่ยวกับน้ำ3โครงการโดยเร่งด่วนหนึ่งในนั้นคือโครงการก่อสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำแควน้อยในเขตอำเภอวัดโบสถ์เนื่องจากราษฎรส่วนใหญ่ 80% เป็นเกษตรกรที่มีรายได้ต่ำทำนาน้ำฝนได้เพียงครั้งเดียว
ถ้าฝนตกมากก็น้ำท่วมแรงมาก แรงมาก ถนนเนี่ยมีแต่ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแรกที่ยังไม่มีเขื่อนนะคะเราก็มีได้รับการสนับสนุนสร้างคลองพลังไฟฟ้าแต่มันก็ไม่ทั่วถึงที่จะรับน้ำนะแต่พอมีได้รับว่าสร้างเขื่อนแล้วนะโหดีใจมากรอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะเสร็จ
จากลำน้ำแควน้อยกลายเป็นโครงการเขื่อนแควน้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งยังมีเขื่อนทดน้ำพญาแมนที่ช่วยยกระดับน้ำเข้าคลองชลประทานส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร4อำเภอของจังหวัดพิษณุโลกเกิดพื้นที่ชลประทานขึ้นใหม่กว่า 150,000 ไร่ราษฎรของพระองค์จึงรอดพ้นจากวิกฤตภัยทั้งปวง
ตัวเมืองพิษณุโลกเองนะครับเขาเรียกว่าเหมือนเมืองอกแตกที่มีแม่น้ำไหลผ่ากลางเมือง ซึ่งทุกปีนะครับน้ำในฤดูน้ำเนี่ยน้ำก็จะท่วมตัวเมืองพิษณุโลกทุกปี นะครับ จากการที่สร้างเขื่อนแควน้อยแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะบรรเทาอุทกภัยที่เคยเกิดขึ้นตัวนี้ได้นะครับก็จะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านมีการเล็งเห็น การไกลนะครับว่า ถ้ามีการสร้างเขื่อนแล้วจะอำนวยประโยชน์ยังไงได้
วันนี้เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจึงเหมือนแหล่งน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับชาวลุ่มน้ำแควน้อยที่ชั่วชีวิตนี้ไม่อาจหาสิ่งใดมาตอบแทนในพระมหากรุณาธิคุณได้หมดเกษตรกรกลุ่มหนึ่งจึงสานต่องานของพ่อใช้ชีวิตแบบพอเพียงด้วยการรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นศูนย์ต้นแบบให้บริการด้านการเกษตรและสิ่งแวดล้อม
พระองค์ท่านก็ลงมาลุยเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรของท่าน ให้มีฐานะ ความมั่นคงขึ้นมีการอยู่ดีกินดีมีสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระองค์ท่านก็ลุยงานพวกเราเห็นแล้ว พวกเราก็เลยไม่ท้อคอยยึดถือพระองค์ท่านเป็นหลักอะค่ะ
เขื่อนก็เหมือนเป็นสายน้ำพระทัยของท่าน ที่ท่านประทานให้ คนที่นี่ได้รับประโยชน์ อยู่ดีมีสุข
ไม่ว่าประสบนิกรชาวไทยจะอยู่ใต้ฟ้าเมืองไทยแห่งใดหาได้รอดพ้นจากสายพระเนตรพระกรรณของมหาราชาผู้มีน้ำพระราชฤทัยเปี่ยมไปด้วยพระเมตตา ศูนย์ข่าวจังหวัดพิษณุโลกรายงาน